บัดนี้เลขง่ายได้ไปปู่งวดนี้
แต่อยู่แต่ว่าบ่ทันนี่นั่นบ่ทันฟันธงว่ามันสินั่นปานใดก็ได้อยู่นะ
บ่ฟันก็ลองว่าเบิ่งดูปู่เอามาเสี่ยงดู
เออเลขมันสิมานี่มันสิเป็นมีหนึ่งเลขบน
เลขบนสิมีหนึ่ง
เออหนึ่งอยู่ท้ายทั้งหมดละ
หนึ่งอยู่ท้ายหลักหน่วยบ่ปู่
อยู่หันเออเออว่าหันก็แปดอยู่ท้ายเนาะบอก
เลขบน บ่ได้เข้าไปหาปู่ด่วนเติบไปดิกันค่ายากหลายอันหลายแนวก็เลยบ่ใครได้เข้าไป
เออเออเออก็มันมันสิเป็นเลขอันโตบอกเลขเล่าก็เจ้ามันนั่นล่ะมันสิเป็นเลขไง
บอกเลขเล่ามื้อนั้นมีแปดอีหยังก็ปู่แปดสามหนึ่งหรือแปดอีหยังก็
เออแปดหนึ่งสามนี่
แปดหนึ่งสามมันบ่
แม่นมันสิเป็นเลขไง
เอามันออกเล่าแล้วมันสิมาออกเลขไงเฮานำบ่ปู่
มันบ่เกี่ยวกันดอกตรงมันมันออกเลขมันออกเลข
ว่าอยู่ <laughs> บ่ได้
ไม่ได้เกี่ยวกันดอก
ก็ก็จังว่าว่า
มันตัวแดงเด้มันตัวมันตัวแดงเด้
โอ้มันเห็นเป็นตัวแดงก็ก็เลยซื้อเลขลาวแล้วก็มันซื้อเลขไงนำร่องเบิ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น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 
มันมันเป็นจังไดมาเลขน่ะมันไอ้เลขไอ้แปดหนึ่งสามนี่เลขนั่งสมาธิหรือเลขฝันคือจังไดปู่
จะได้ก็มีหนึ่ง ฮะ เรียกนั่งแล้วสวดมนต์แล้วนั่งกระแดงครึ่งมารวดเลยนะ
โอ้
เมื่อนี้ผู้เด็กฝันอย่างเดียว
ห่วยห่วยระวังให้ดีเด้อคันวางสันเลขไงเนาะปู่เนาะ
อ่าอ่าอันงามมีเด้เลขหนึ่งสามเด้อมันออกสามหนึ่งสิเด้
เลขออกสามหนึ่งปู่ปู่เน้นจังไดซื้อกะ
เขาก็บอกความเขาเขาก็บอกความเด้ได้แล้วเขาก็บอกความมาเลขกลางเลขบนความเด้ก่อนที่นั่น
โอ้เขาบอกล่างล่างได้ตัวใดปู่ล่างน่ะ
ฮะนั่งกันแปดหนึ่งแล้ว
ล่างแปดหนึ่งล่างแปดหนึ่งแต่แต่ว่าบนนี่เป็นหนึ่งสามสำหรับปู่ฮื้อใด
อืม แม่นแม่นแม่น
เลขไงนี่ดิที่ว่าอยู่นี่ไว้เลขไงดินี่
มันก็บอก เขาว่าเขาเรียกไงนั่นล่ะกันบอกเยอะนี่เขาก็บอกทั้งไงทั้งบนทั้งล่างล่ะทั้งนี้
โอ้ โอ้
ได้บอกเลขเล่าเจ้ามันได้ถือเลขเล่าสิเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเลขเล่าเด้
โอ้ มาซื้อเลขเล่าก็เลยพอดีถือทั้งบนทั้งล่างที
อืมดวงให้เจ้า เออ เออ
ก็เลยคิดว่าสิมามาเลขไงอีกเนาะคิดว่าเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นเลขไงเลขไงเขาก็บอกกันถูกบนล่างพร้อมเนาะเห็นเขาโตพร้อมเนาะมันบ่ใช่ว่าบอกเราไปเห็นโตพร้อมเนาะ
โอ้เป็นเป็นตัวแดงที่เครื่องบุรตีบ่ปู่
อืม แสดงครึ่งคนแล้วมันท่านก็บอกเลขเล่าตรงคักกันแล้วเนาะ
โอ้ยออกเลขเล่าทั้งบนทั้งล่างเนาะมันคักอยู่นี่มันธรรมดาเด้
อืม อืม
แล้ววันนี้นั่นเดี๋ยวบัดนี้ไอ้พวกเพื่อนจ้อมือจ้อเว้นสิว่าอีกบ่เลขนี่หรือจังไดปู่หรือลองเบิ่งไปซะก่อน
ฮะ อันก็รอเบิ่งก่อนมันสินั่นบ่มันหันเป็นปัญหาก็เข้ามากันเรื่อยๆมาเรื่อยๆเด้เดียวกันเบิดปัญหาก็ได้
ปัญหาปัญหาแนวไหนปู่
ความฝันนั่นล่ะ
เอาวันนี้มีฝันบ่มีปัญหาบ่วันนี้
บางบางงวดบางหันเนี่ยไม่มีปัญหาฟันเล็กน้อยไฟบาทผู้เดียวมันสิบอกศูนย์หนึ่งศูนย์บ่อย่างบอกอีอ่ะ
โอ้โอ้ยผู้ขาก็บ่ได้เข้าไปหาเว้ยเนาะ
เออนั่นล่ะมือสุดท้ายนะมันฝันอยู่เด้ว่าฝันฝันถึงปัญหาอยู่เขาเอาเงินมาให้สิบเหรียญสิบสิบบาทเขาเอามาให้เด้
ไปว่า โอ้ว่าเพื่อนตามเลขปู่นี่พลาดบ่ได้แต่มือเดียวนี่แต่ว่าข้อสำคัญนี่มือก่อนมือเลขที่ออกนี่ว่าอย่าพลาดโดยเด็ดขาด
เออเออ
โทรไปอยู่ดิแต่ว่าโทรหาปู่บ่ติดไหม
มือเลขออก
อืมมาแค่ไปเชียงก็ไปเชียงเลย บ่ใครอยากรับปานใดนะบ่ใครรับคนโทรมาขอเรียก เรียกมาบอกว่า เนี่ยไหนเนี่ยไม่ยังมันว่าเรียกมันว่า
<laughs> สิเน้นจังไดอีกติ
อืมก็บอกกันสองแปดหนึ่งแปดมันต้องซื้อเอาตัวก็บอกจังซี่เด้อ
อืม
ก็บ่ได้ซื้อแต่สองแปดเนาะ
ผู้ถือก็ถืออยู่เนาะปู่เนาะ
ผู้ถือก็ถือผู้เขาเจ้าหูดีก็เจ้าถืออยู่หูดีก็บ่ถือแล้ว
อืม มัน โอ้ยก็แนวมือสุดท้ายโทรไปบ่ บ่แม่นบ่รับดอกอาจสิบ่ติดก็ได้เพราะว่าอ่าเวลาโทรไปสายมันก็เข้าหลายนะผม
เออ อืม เอออ่า
บ่ได้ไปหาเลยล่ะปู่
อืมอืม
เป็นได เอฟ ซี เพิ่นก็ เป็นไดมีแนวเฮ็ดแนวสร้างต่อไปก็ได้เฮ็ดสร้างเรื่อยๆอยู่ที่ปู่
นี่คอยก็มีก็ บอกเลขเล่าจะโอนเงินมาให้เทื่อละสองพันสี่พันห้าพันนี่แหละพอได้ซื้อใส่ ไปเลี้ยงสิละ
โอ้ เฮ็ดไปเรื่อยๆติเว้าเพิ่นเลขเห็นตัวแดงๆนี่
ห้าน้อยห้าน้อยก็ถือว่าห้าน้อยก็บอกถือเพราะห้าน้อยเนาะ
ห่วย มาบอกถือหลายแนวแต่มื้อนี้มีห้าน้อยบ่ล่ะมื้อนี้
บ่ได้ บ่ได้ลงไล่หรอกฮะ
มื้อนี้มีห้าน้อยบ่ล่ะมื้อนี้
วันนี้ก็ลองเบิ่งหกศูนย์แล้วกันสิเป็นห้าน้อย
ห้าน้อยหกศูนย์เนาะปู่เนาะ
อืม อืม
ลองเบิ่งเนาะปู่เนาะ เลขลาวอีหยังก็เลขลาวลองว่าเบิ่งดู
เออลองเบิ่ง เพิ่นยังว่าเก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
อืม
เอามาตัดผสมผสานกันเลยเนาะปู่เนาะ
เออก็ผสมผสานกันเลย
แต่ว่าเลขง่ายนี่เป็นแปดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งสาม
อ่าล่างล่างนี่เป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งบ่ปู่
แปดหนึ่งแล้วเห็นตัวลงเขาสี่ลงทางล่างหมดแล้วเนาะ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่
เออ
แต่ว่าบนนี่ให้เป็นหนึ่งสามสามหนึ่งบ่ปู่
แมนแมน
เมื่อที่ดึกรถตั้งแปดหนึ่งสามรถบ่ปู่
น้องก็สามตัวเขามันก็มากกันเนี่ย
โอ
มันแดงขึ้น้มาพร้อมกัน แต่ว่าโดนไปเขาก็บอกว่ามันเป็นเป็นร่างหนึ่งแปดเนาะ
อืม เลขนี่เป็นเลขแม่ตะเคียนมาบอกบ่ปู่นั่งสมาธิแม่ตะเคียนมาบอกถึงบอกว่าเฮ้ยจังได
เนี่ย บ่แล้วจิตมันเป็นจิตจิตนี่แหละจิตเห็นโตมันนี่ละ
โอ้จิตเห็นตัว
นั่งสมาธิ
เที่ยวนี้บ่แม่นแม่ตะเคียน
บ่ มันมันก็ตรงเลยล่ะเรียกเล่ามันก็ตรงเลยจิตกระแดงครึ่งมันดึงแดงครึ่งใส่มือตาไปเลยวันสว่างนั่นเอง้
โอ
มันจะมาเลขฝันเนาะ
โอ้ยเอาคักๆเด้อปู่เด้อเอาคักๆเด้องวดนี้เฮา
มันจะ
อืม
บ่เปลี่ยนดอก <laughs> นี่ต้องเอาชื่อตามนี่ละไม่มีคักดอก ผู้ใด มันสิมันสิขึ้นลงแต้มหนึ่งบ่ตลาดต้องรอเบิ่ง
เอายังมีขึ้นลงแต้มหนึงอีกบ่ถ้าถ้าสิขึ้นสิขึ้นตัวใดนี่ระหว่างแปดกับหนึ่งกับสามนี่ครับปู่
อืม ฮะ บ่มันคันเลขข้างบนกันมันสิ ลงมันลงแต้มเดียวแต่หลักสิบเท่านั้น
ลงหลักสิบปู่คิดว่าสิเป็นสามหนึ่งบ่
อืม ฮะ
ปู่คิดว่าสิเป็นสามหนึ่งไอ้สิลงแต้มหนึ่งก็สิเป็นสามศูนย์สิบ่ปู่คือสมมุติสมมุติ
เออศูนย์สามอีกทีแล้วทำลงแต้มหนึ่ง
โอ้ โอ้ศูนย์สามสามศูนย์เนาะคันสมมุติว่าลงเนาะปู่เนาะ
อ่า
เลขล่างนี่คิดว่าสิขึ้นสิลงบ่
ก็แปดศูนย์สามอีกทีเลยฮะ
เลขล่างคิดว่าสิขึ้นสิลงบ่ปู่
เรียกล่างบ่บ่ขึ้นบ่ลงเพราะว่าเขาบอกว่าล่าง แปดหนึ่งเขียนเป็นตัวลงสี่ลงล่างพุ่นเนาะ
บอก บอกคักแน่แล้วเลขล่าง
อ่าแต่ว่า
แต่ว่าเลขบนนี่บ่มั่นใจนะสิขึ้นสิลง
ก็ลอง อ่า อืมพิจารณาเบิ่งเอามันมันก็มันสั่นเขาให้กันเนาะ อืมพิจารณาเอาแล้วไอ้ไก่มือก่อนแม่มันฟันเจียวกันแม่เนาะบ่ทันนี่นั่นเนาะจังว่าพันฟันฟงอยู่ว่า
โอ้เออ <laughs> เออบ่
ให้เป็นแนวทางก่อนซื้อห่วยบ่ทันฟันธงอยู่วะ
ว่า อยากแล้วกัน
เออ
อย่ามันอยากรู้โลดดิคันว่าได้แล้วอยากรู้โลดดิ
อืม
<laughs> เนาะ
ไม่อยากฟันธงฟันธงไปแล้วโอ้ยคนนี้นั่น
อืม
แต่ฟันธงว่านี่คันว่าที่เอาให้ตัวเดียวนี่เลขมันนี่บ่หนีจากหนึ่งบ่สลดไป
คันคันแม่นแล่นแล่นหนึ่งเลยเนาะปูเนาะวิ่งเนาะ
อืมบ่หนีจากหนึ่งเลขล่างก็บ่หนีจากแปด
อืมเลขล่างคันแม่นวิ่งวิ่งแปดเนาะปูเนาะ เลขบนคันแม่นวิ่งวิ่งหนึ่งแต่ว่า
อ่าวิ่งแปด อืม
อ่าเว้าเพื่อนว่า อัน หนึ่งนี่สิอยู่หลักใดล่ะปูคิดว่า หนึ่งนี่
หนึ่งที่อยู่หลักมันสิอยู่หลักน้อยยังวะหนึ่งยังวะ
แต่เก่าเลขปูนี่คันฟันธงหลักนั่นหลักนี่นี่มันคักอยู่ดิ
เออเออ มันบอกว่าแปดอยู่หลักน้อยเลย
แม่นอยู่แม่นอยู่
อืม ผู้ใดว่ามีแปดกันมันมาเล่นกันรถว่าหันไปว่ามีมันอยู่ไกล
คิดว่าหนึ่งนี่สิอยู่หลักหน่วยเนาะปูเนาะบนเนาะ
เออเออเออคิดว่าสิ
ล่างแปดนี่สิอยู่หลักใดปูคิดว่า
หลักสิบ
หลักสิบ
อืม
อืมสิเป็นแปดแปดแปดหนึ่งเนาะปูเนาะ
แม่น
เอ้า
ก็เห็นเขาก็บอกไปตามนั้นเด้ก็บอกไปตามเขาได้ว่าแต่ว่าเห็น เดาเอาเด้มันเดาเด้
โอ้
มันเดาว่าเด้
เห็นจังไดก็ว่าจั่งซั่นแหล้วเนาะปูเนาะ
มันก็ แม่นเห็นเห็นกันเห็นด้านขึ้นแล้วลงเป็นไดมันก็เป็นสั่นเนาะ
ครับ
มันว่านั่นเด้มันเลขฝันเด้เลขนั่งตีมันแล่นขึ้นแล้วลงให้เบิ่งเนาะ
โอ้
แล่นขึ้นแล้วลงแล่นขึ้นมา
สาธุแม่เนาะถือในแม่เนาะปูเนาะพอได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปให้มันแล้วมันตัวแต่ว่าก็ไปได้หลายเติบแล้วล่ะเนาะปูเนาะ
แม่นหลายเตียวนะแต่ว่าข้อยก็เฮ็ดไปเรื่อยเพราะว่าข้อยก็ตั้งใจข้อยเข้ามาบ่เซาเนาะ
เออเข้ามาอยู่เรื่อยก็เฮ็ดไปบ่เซาเมื่อใดเลาะอีกจักที่หามื้อเฮ็ดจังไดจ้อมื้อสิได้เข้าไปหาปู่อยู่ดอกบ่ได้เข้าไปโดนแล้วคิดฮอดอยู่
เนี่ย มื้อนี้ มื้อนี้ก็เฮ็ดโรงรถโรงรถใหม่อีกมื้อนี้ก็รถกำลังเฮ็ดโรงรถ
บ่
อ่า
บ่ได้เข้าไปหาหลาย มื้อคิดฮอดอยู่ว่าสิเข้าไปโอ้ไปกินข้าวเที่ยงนำปู่ก็นะว่าซั่นดอก
วันวันก่อนเก่าเฮ็ดโรงเช่าก็รถ อยู่
ลงถมใสๆอีกบัดนี้
นาศาลาแล้วเอาหินก็มามาใส่บัดหินมีแต่หินอย่างเดียว
อืม
ตัวละสามร้อยเจ็ดสิบปุ่น เอามา
สามร้อยเจ็ดสิบโอ้รถหกล้อเนาะรถหกล้อเนาะ
อ่า อ่า ทั้ง
อยู่พี่มันรถ
ทั้งก้อนทั้งก้อนยึดอ้อมศาลาเนี่ย ขึ้นมาประมาณแปดสิบเซน
โอ้ก้อแล้วบ่ศาลาก้อแล้วมันบ่ปู่
นี่ละ เออกำลังเริ่มก่อกันสาบมานี่ก็มันซุ่มไม่ออกมาสาบใหม่น้ำกว่านี้
อืม
ไปไปเรื่อยละมันมีอะไรเฮ็ดไป
เนี่ยเอาบ่ได้จ้างสร้างบ่เอาแม่ออกสาบรถบ่ปู่
ปล่อยไม่ออกกันซุ่มกระเจ้าเคยมาวัดก็ก็สาบให้ดูแล้วนะ
โอ้ห่วยประหยัดแรงงานตัวนี้โอ้ยประหยัดไอ้งบประมาณจ้างสร้างตัวนี้
อ่ะ อืม อืม อ่าอันนี้ก็เฮ็ดของนี่ของเฮ็ดเอาแล้วเชื่อมเอาอยู่เนี่ย
ครับ
อ่า
เฮ็ดรถปู่พระกรรมกรบ่แห้งแล้วดาดึกมันรถ <laughs>
กรรมการก็กรรมการแล้วกรรมการเสร็จนั่นเนาะ
หืม
มันหน่อยก็ต้องเฮ็ดเอาตัว
เออจังซั่นล่ะค่อยเฮ็ดไปเนาะมันเฮ็ดบ่เซามันสิแล้วดอกปู่เอ้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
เนาะ เอารบกวนปู่ซ้ำนี่นะสั่นเลขเล่าก็ได้แล้วเลขไงก็ได้แล้วเลขล่างก็ได้แล้วเด้
เออเออ เอออ่าอ่า
ครับผมขอบคุณเลยปู่หลายๆครับผม
เออ
ส่วนตัวเลขนะครับ ปู่กะเบื่องแตกเราก็ให้มาแล้วครับ มีประกาศจบแล้วนะครับ ฝ้าวซื้อฝ้าวหาหรือว่าไปเสี่ยงดวงกันมั้งครับ ฟันดีกับฟันบ่ดีกับพันไป เพราะฉะนั้นก็กลับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆได้ต่อไป อย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อส่วนเลขเล่าก็มีเลขห้าน้อยก็มีครับ ผู้ใดมักเล่ามักห้าน้อยก็เอาไปเสี่ยงดวงมั้งครับมื้อนี้ เพราะนั้นก็กลับขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้ามาพอกันไหมครับกราบสวัสดีครับ